สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพจ Manchester City Thailand และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปดูเกมวัตฟอร์ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 15 ครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูรายชื่อนักเตะเจ้าบ้านกันก่อนครับ ประตูเป็นทางด้านเดนิสบรัตแมนครับ ทางขวาเป็นกิโก้เฟเมเนีย ทรุชเองกอง เคคัตคาร์ดเดนนี่โรสกลางรับคนเดียววันนี้เป็นอิมารุซ่านะครับผมแนวรุกเอมมานูเอลเดนนิสนะครับทอมเคเวอรี่มูซาซิโซโก้เจาเปโดหน้าเป้าเป็นโจชัวคิงนะฮะทางด้านซิตี้กันบ้างครับ ประตูเป็นเอเดซอนโมราเลสครับทางขวาไควอลเกอร์ครับรูเบนดีอาร์ตเอเมริกลาป็อกทางซ้ายเจากาเซโลครับตรงกลางมีเบรโดซิวานะครับโรดี้กุโดกัน แนวรุกมีราฮิมสเตอร์ลิงครับแจ็คกิริตแล้วก็ฟิลโฟเดนนะฮะ ไปกันที่วิคเลตโรดครับเกมระหว่างวัตฟอร์ดพบแมนซิตี้ครับเริ่มเกมมาซิตี้ได้ลุยก่อนครับบอลออกไปทางซ้ายฟิลโฟเดนโยนเข้าไปแล้วสเตอร์ลิงคนเดียวก็ 1-0 ไปเลยครับ โอกาสทักทายของซิตี้ครับราฮิมสเตอร์ลิงโขกสวนตัวทางด้านบรัชแมนเข้าไปครับ จังหวะโยนของโฟเดนครับแล้วยืนโล่งๆคนเดียวครับสเตอร์ลิงก็ไม่เหลือแล้วฮะจังหวะนี้ เตะต่อมากุโดกันป้ายเข้ากลางมาครับแบโดออกขวาไปวอลเกอร์ไปทางด้านสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงจี้มาจี้มาแล้วสุดท้ายกดด้วยซ้ายแล้วต้องเซฟครับรัชแมน แล้วยังไงต่อครับซิตี้ลุยต่อไม่ย่อท้อครับกุโดกันป้ายออกมาฟิลโฟเดนตบเข้าไปแจ็คกิลิตจิ้มปลายเท้าแล้วสเตอร์ลิงยิงไม่โดนโอกาสส่วนของซิตี้ครับกุโดกันป้ายไปทางขวายังไงดีแบโดไหลต่อกุโดกันยิงติดเซฟแล้วแบโดหนึ่งจังหวะสุดท้ายยิงลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห จังหวะสวนกลับของซิตี้ครับมากันเป็นแผนครับกุโดกันยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้วแบโดโอ้โหลูกนี้ดีนะกุโดกันไม่ได้เล่นครับ ปล่อยให้แบโดได้ยิงเสาแรกเข้าไปครับ มาดูในเกมครึ่งหลังกันบ้างครับซิตี้ยังไม่ย่อท้อครับต้องการประตูที่3โอเดนยิงลูกนี้เสาแรกโอ้โห แจ็คกิริตลุยขึ้นมาครับ กิริตยังไงดีกิริตดีดขึ้นก็มาโฟเดนมาวอลเกอร์ ไปทางขวาแบโดซิวาจีโรดแล้วแบโดโยกเข้าสายปั่นโค้งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม 3-0 โอ้แบโดซิวาครับบวกประตูที่2ให้ตัวเองครับ ปั่นจังหวะนี้ครับโอ้โหได้แต่ยืนมองเลยครับด้านบรัชแมนครับ มาดูโอกาสของวัตฟอร์ดกันบ้างครับบอลไปทางขวาเฟเมเนียเข้ามาหวนเฟอร์นันเดสกดด้วยขวาบอลชนเสาทะลักเข้าทางยิงแล้วโอ้โหตีไข่แตกขึ้นมาได้กับวัตฟอร์ด1-3กับเจ้าบ้านไล่ขึ้นมาแล้วครับจังหวะยิงลูกนี้ครับไปชนเสาไกลกระเด้งกลับมาเข้าทางแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งเป็นเอเดซอนปัดเข้าโกครับมาเซฟไม่อยู่ครับตรงนี้ เดี๋ยวโอกาสของวัตฟอร์ดมาอย่างต่อเนื่องครับทางขวา ฮวนเฮอร์นันเดสเปิดมาจอชคิงแปแล้วโอ้โห ไปตรงกรอบก็จบเกมไปครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้1-3ครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับเกมที่วัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้1-3นะครับซึ่งตลอด 90 นาที Man of the Match นั่นก็คือแบร์โดซิลวาครับ สัมผัสบอลไป 79 ครั้งครับยิงไป 2 ประตูโอกาสยิง 3 ครั้งนะครับผ่านบอลแม่นยำ 57 ครั้งคิดเป็น 93% นะในการดวลลูกบนพื้น 6 ครั้งครับ key pass 4 ครั้งครับแล้วก็เข้าปะทะ 3 ครั้ง สามารถติดตามรายละเอียดสถิติตรงนี้ได้ครับทางเพจ Manchester City Thailand นะฮะ ไปดูสถิติกันสักเล็กน้อยครับวัตฟอร์ดเจ้าบ้านครับครองบอล 22% ส่วนแมนซิตี้ครับ 77% นะฮะ โอกาสยิงวัตฟอร์ด 11 ครั้งครับตรงกรอบแค่ 4 ครับส่วนซิตี้ 26 ครั้งตรงกรอบ 13 ครับไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครรับชมทาง Facebook ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะฮะทาง YouTube ยังไงก็ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube เรือใบอัปเดตไว้ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID